อยากให้เธอได้รับรู้ฉันรักเธอ ฉันนั้นควรต้องทำเช่นไร
ไม่ไปกับพี่จริงๆเหรอ
ไม่ไปอ่ะกลัวเจอเอม
เอมเขาไม่ไปหรอก
ก็ไม่อยากไปเจอคนอื่นอยู่ดี
ก็ได้ตามใจนะเดี๋ยว ไว้พี่ว่างเดี๋ยวมาหาใหม่
โอ้โห เอารอบทั้งทีเดียว
น้องเอมเราชนแก้วหน่อยไหมครับ
ซื้อหน่อยดิ เก่ง
เลี้ยงไว้ ไปจบไว้
เป็นไงบ้างคะพี่ก้อง ร้านนี้ ดีไหมคะ
พี่ว่าร้านนี้ดูคึกคืนดีนะครับ สนุกดีอ่ะ นี่น้องเอมาบ่อยเหรอครับร้าน
มาบ่อยมากๆเลยค่ะ
เที่ยวเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเรา
งั้นวันหลังพี่ก้องก็มากับเอมอีก
ไม่พลาดแน่นอนครับ
อะไรวะ ไอ้แม็กรอบหน้า
ชวนกันอีกแก้วไหม
พี่ก้องคะเอมขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวพี่เฝ้าโต๊ะให้ตามสบาย
ได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ
ได้
เอาแต่แม็กซิวิเลียนเว้ย
มาชน ไม่ไปไหนวะ
เอ็ม เอ็มเอ็ม เอ็ม เอ็มฟังพี่ก่อนได้ไหม เอ็มบล็อกเบอร์บล็อกไลน์พี่ทำไมอ่ะ พี่คิดถึงเอ็มนะรู้ไหม พี่เอาเพลงที่แต่งให้เอ็มขึ้นประกวดด้วยนะ หวังว่าเอ็มจะได้ดูแล้วใจอ่อนให้พี่
นี่พี่แม็ก ตั้งใจร้องเพลงประกวดเพื่อง้อเอมเลยเหรอ
ใช่สิครับ แล้วเอมได้ดูพี่ไหม
ก็ดู
พี่ก็กังวลนะ กลัวว่า เอมจะไม่อยากดูพี่แล้ว
แล้วนี่กรรมการเขาไม่ว่าพี่เหรอที่เปลี่ยนเพลงกระทันหันแบบเนี้ย
ว่าสิครับ แต่พี่ไม่สนหรอก พี่อยากลองให้เอมฟัง
แล้วซันอะ
พี่เลิกยุ่งกับซันแล้ว ไม่เชื่อเอ็มโทรหาซันดูก็ได้
โอเคค่ะ เอ็มจะให้โอกาสพี่อีกรอบแต่ถ้ามีอีกครั้งหนึ่ง เอ็มจะไม่ให้โอกาสพี่อีก
ขอบคุณนะครับเอม ไอ้แว่นที่เอมมาด้วยนี่ใครอ่ะ
ทำไมอ่ะห่วงเหรอ
ก็ห่วงสิ พี่ไม่ชอบเห็นเอมมากับคนอื่น
ไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อยก็ แค่มาเที่ยวด้วยกันเฉยๆ
จริงนะ พาพี่ไปหามันหน่อยดิ
ค่ะ
ไป
หนานะนุกหนานะนุกหนานะนุกหนา ก็เก่งอ่ะ ก็ธรรมดา ก็ธรรมดา เอาเฮ้ย มันเอาอีกแล้วอ่ะมันเอาอีกแล้วอ่ะมันเอาอีกแล้วอ่ะ
ไม่ดีเลยแล้วอ่ะ
พี่ก้องคะ นี่พี่แม็กค่ะแฟนเอม ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่พาเอมมาวันนี้ ไว้โอกาสหน้าเจอกันอีกนะคะ
ไม่เป็นไร
เรื่องเรา
เสือเป็นเสือ
เดินมาแล้ว แต่แม็ก
เอาเอมเข้าก่อน
ไปห้องน้ำแป๊บเดียวได้สาวกลับมาเฉยเลยว่ะ
เออ
ตลอดเลยนะ
แหมนี่พอน้องเอมมันเนี่ย ได้เปลี่ยนเพลงตอนร้องประกวด
เฉยเลย
ร้ายจริง ขอขับไปได้บอกว่า มาชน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 
จังหวะหน่อยนะ
ขอขัดหน่อยนะขอขัดหน่อยนะ
ได้ไหม
ชน
ชนของเธอเปลี่ยนเพลงเฉยเลย
เออ พี่ยังเครียดอยู่เลย
พี่คือ สรุปแล้วคือน้องแม่งหลอกเราเว้ยพี่ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยไอ้ที่เขาชวนเราไปที่ผับเนี่ยเขาต้องการใช้เราเป็นเครื่องมือในการประชดแฟนเขาเท่านั้นเอง
แล้วมึงทำอะไรวะ แค่นี้มึงก็ทำไม่ได้วะ
คือ ผมพลาดไปแล้วผมขอโทษจริงพี่นึกไม่ถึงว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วพี่จะให้ผมทำไงต่อไปอะ
มึงไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละรีบเอารถเช่าไปคืนซะ แล้วมึงจะใส่หัวไปไหนก็ไปเลย เอ้ย แม่ง
สนับสนุนโดย The Mall Group กาแฟมารองดี
ลูกมึงล็อกฉลองหน่อยแล้วเว้ย
ก็แค่ฟุก
มีอะไรเหรอแม่
พ่อเติร์กเข้าโรงพยาบาล
น้องคะพวกน้องจะต้องขึ้นเวทีเป็นวงแรกค่ะ
ไม่มีปัญหาครับ
เดี๋ยวผมต้องไปแข่งดนตรีอ่ะ โอ๊ยพ่อพยาบาลครับ
อยากให้เธอได้รับรู้ฉันรักเธอ ฉันนั้นควรต้องทำฉันไร